เริ่มต้นการใช้งานนะครับ Search ดับเบิลยู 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 ดอท ThaiTeledentistry ดอท คอม ผู้ใช้งานใหม่ให้กดปุ่ม Sign up กรอกข้อมูลเพื่อลงทะเบียนนะครับ ช่อง Title ให้เลือกเป็น Doctor First name และ Last name ให้กรอกเป็นภาษาไทยนะครับ Role ให้เลือกเป็น Dentist จากนั้นกรอกเลขทอนะครับ จังหวัดให้เลือกจังหวัดที่ตัวเองทำงานอยู่นะครับ Hospital ให้เลือกเป็นโรงพยาบาลรัฐหรือเอกชนนะครับ Work Address ให้กรอกชื่อสถานที่ทำงานนะครับ ตัวทีมไม่จำเป็นต้องเลือกนะครับ ตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นกด Submit ได้เลย หลังจากกด Submit ให้ทางแอดมินตรวจสอบข้อมูลและทำการ Approve และจะมีอีเมลแจ้งเตือนไปยังอีเมลที่ท่านกรอกไว้นะครับ เมื่อแอดมินทำการ Approve เรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้รับอีเมลให้กด Reset your password ขั้นตอนนี้จะเป็นการตั้ง password ในการเข้าใช้งานตัว ThaiTeledentistry นะครับ หลังจากตั้ง password เรียบร้อยแล้ว ให้กลับมาที่หน้าเว็บไซต์ กรอกอีเมลและ password จากนั้นกดปุ่ม Sign in ได้เลย เมื่อ Sign in เสร็จเรียบร้อย ระบบจะพาไปยังหน้า Active Case ซึ่งเป็นหน้าแรก หน้านี้จะใช้ดูเคสทั้งหมด ทั้งเคสที่ตัวเองสร้าง และเคสที่ถูก assign เพื่อให้คำปรึกษา แต่ในผู้ใช้งานใหม่ที่ยังไม่มีการสร้างเคส ก็จะยังเห็นเป็นหน้าสีขาวว่างๆนะครับ หากต้องการสร้างเคสเข้าสู่ระบบเพื่อนำมาปรึกษากัน ก็สามารถทำได้ง่ายๆ โดยการกดปุ่ม Add Case มุมบนด้านขวามือ หลังจากนั้นก็กรอกรายละเอียดให้เรียบร้อย Case Name รายละเอียดชื่อคนไข้ เอช เอ็น เพศ วันเดือนปีเกิด รวมไปถึงข้อมูลทางด้านสุขภาพต่างๆของคนไข้ เมื่อกรอกรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่ม Next จะพบกับหน้าต่างถัดไป ซึ่งก็คือ Case Details ประกอบไปด้วย Case Description ที่ไว้กรอกข้อมูลต่างๆ เช่น อาการของคนไข้ หรือสิ่งที่ตรวจพบ สามารถแนบรูปต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายภายนอกช่องปาก ภายในช่องปาก ภาพถ่ายเอ็กซเรย์ หรือแม้แต่ไฟล์สแกนสามมิติ เมื่อกรอกรายละเอียดต่างๆ และแนบรูปเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่ม Next ระบบจะพาไปยังหน้า Case Assignment ซึ่งจะให้เราเลือกว่าจะปรึกษาเคสนี้กับใคร โดยเราสามารถเลือกคนที่จะปรึกษาได้ทั้งสองรูปแบบ คือรูปแบบทีม และรูปแบบรายบุคคล ในการปรึกษาแบบรายบุคคล เราสามารถ search ชื่อคนที่ต้องการปรึกษาได้โดยตรง ส่วนในการปรึกษาในรูปแบบทีม แต่ละทีมจะถูกแบ่งออกเป็นตามภาควิชาต่างๆ เช่น ภาค Occlusion ซี ยู โดยสมาชิกในทีมนั้นก็จะเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาต่างๆ โดยในการเลือกรูปแบบทีมนั้น อาจารย์ทุกคนที่อยู่ในทีมจะถูกเพิ่มเข้ามาในเคสเคสนี้เพื่อรับการปรึกษา เมื่อเลือกทันตแพทย์ที่จะให้คำปรึกษาเคสเสร็จสิ้นแล้ว ให้กดปุ่ม next ระบบจะพาไปยังหน้าต่างถัดไป ซึ่งจะเป็นการ confirm ข้อมูลต่างๆ ที่เราได้กรอกไปก่อนหน้านี้ หากทุกอย่างถูกต้องเรียบร้อย สามารถกดปุ่ม Save เป็นอันเสร็จสิ้นการเพิ่มเคส เคสที่ถูกสร้างใหม่นี้จะถูกเพิ่มเข้ามาในหน้า Active Case ของเรา โดยสามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดและพูดคุยแชทได้ โดยรายละเอียดการใช้งานของผู้สร้างเคสจะแตกต่างจากผู้ให้คำปรึกษาเล็กน้อย คือผู้สร้างเคสสามารถแก้ไขข้อมูลก่อนหน้านี้ได้ เช่น ชื่อคนไข้ หรือรายละเอียดข้อมูลต่างๆ สามารถเพิ่มรูป ลบรูปได้ และสามารถเพิ่มทันตแพทย์ที่จะให้คำปรึกษาเพิ่มเติมได้ หลังจากที่ปรึกษาเคสเสร็จสิ้นแล้ว เราสามารถกดปุ่ม Finish Case เพื่อปิดเคสนี้ได้ โดยก่อนการปิดเคส สามารถกรอกสรุปเคสเคสนี้เพื่อเก็บไว้เป็นข้อมูลได้ หลังจากกรอกสรุปเคสเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่ม Save and Close Case เคสที่ถูกกด Finish Case จะหายไปจากหน้า Active Case และจะย้ายไปอยู่ในหน้า History Case แทน โดยเราสามารถกดดูรายละเอียดต่างๆของเคสได้เหมือนเดิม ที่เพิ่มเติมคือเราสามารถดูสรุปเคสที่กรอกไปได้ด้วย แต่จะไม่สามารถพูดคุยโต้ตอบในแชทได้ เมื่อกดไปในเคส ก็จะเจอกับหน้าต่างดังรูปนะครับ แถบขวามือสุดจะเป็นช่องแชทที่สามารถพิมพ์โต้ตอบกับทุกคนที่อยู่ในเคสนี้ได้ สามารถแนบรูปหรือแนบไฟล์ส่งลงในช่องแชทนี้ได้เช่นกัน ส่วนตรงกลางตรงนี้จะแสดงข้อมูลของคนไข้ที่ถูกส่งเข้ามาปรึกษานะครับ ได้แก่ patient information case information รวมไปถึงรูปภาพต่างๆ ที่ผู้สร้างเคสได้แนบเข้ามาด้วย ในการ consult case หลักๆ คือจะเป็นการพูดคุยผ่านช่องแชท โดยคนที่จะเห็นข้อมูลต่างๆของคนไข้ และข้อมูลในแชทนี้จะมีเพียงแค่คนที่อยู่ในแชทนี้เท่านั้น ได้แก่ คนที่สร้างเคส และคนที่ถูก assign เพื่อให้คำปรึกษาเคสเคสนี้ นอกจากการแชทคุยกันแล้ว เราสามารถสร้าง meeting ซึ่งจะเป็นในรูปแบบของวิดีโอคอลในการพูดคุยกันได้ โดยคนที่สามารถเข้ามาพูดคุยในวิดีโอคอลนี้ ก็จะมีเพียงคนที่อยู่ในเคสเคสนี้เท่านั้นเช่นกัน สำหรับการสร้างห้องวิดีโอคอลนะครับ ให้เข้าไปที่เคสที่ต้องการ จากนั้นกดไปที่ Meeting ไปที่ปุ่มบวก ปุ่มบวกนี้ก็จะเป็นการสร้างห้องสำหรับทำวิดีโอคอลนะครับ สามารถตั้งชื่อวิดีโอคอล เลือกวันที่และเวลา สามารถใส่ description ของวิดีโอคอลนั้นได้ จากนั้นให้เลือก participant หรือผู้ที่ต้องการให้เข้าร่วมวิดีโอคอลนะครับ โดย participant ในแต่ละห้องวิดีโอคอลก็คือจะเป็นคนที่อยู่ในเคสเคสนั้นเท่านั้นนะครับ ถ้าต้องการเชิญทุกคนให้เข้าวิดีโอคอลได้ ให้กด invite all จากนั้นก็กด create meeting เป็นอันเสร็จสิ้นการสร้างห้องวิดีโอคอลนะครับ เมื่อถึงเวลาเริ่มต้นวิดีโอคอล เราสามารถกดเข้าร่วมวิดีโอคอลนั้นได้ โดยการกดที่แถบสีม่วง กด Join Now ระบบจะพาไปยังหน้าต่างวิดีโอคอลนะครับ ในหน้าวิดีโอคอลนี้เราสามารถเปิดปิดกล้องได้ เปิดปิดเสียงได้ สามารถ share screen ได้ สามารถดู participant ที่อยู่ในวิดีโอคอลได้นะครับ แต่ในขณะนี้ไม่มีผู้เข้าร่วมนะครับ นอกจากนี้ทางขวามือสุดด้านล่างนะครับ เราสามารถดูช่องแชทได้ ซึ่งช่องแชทนี้จะเป็นช่องแชทเดียวกันกับที่อยู่ในเคสนะครับ และเราสามารถกดดูข้อมูลของคนไข้ได้นะครับ หากต้องการออกจากห้องวิดีโอคอลให้กดปุ่มสีแดงนะครับ นอกจากบนเว็บไซต์แล้ว ระบบ ThaiTeledentistry ยังรองรับบนแอปพลิเคชัน เพียง search ใน App Store ว่า ThaiTeledentistry และดาวน์โหลดลงเครื่องได้เลย เมื่อเข้ามาก็สามารถใส่อีเมลเพื่อ Sign in เหมือนกับบนเว็บไซต์ เมื่อ Sign in เสร็จเรียบร้อยแล้วจะพบกับหน้า Active Case เหมือนกับบนเว็บไซต์ สามารถดูเคสต่างๆได้ สามารถพูดคุยโต้ตอบแชทได้ และยังสามารถเข้าร่วมวิดีโอคอลได้เหมือนกับบนเว็บไซต์ โดยเข้าไปที่ Meeting เลื่อนลงไปตามเวลาที่เราได้ตั้ง Meeting ไว้นะครับ จากนั้นกดแถบสีม่วง กด Join Now ระบบจะพาไปยังหน้าวิดีโอคอลนะครับ เราสามารถทำฟังก์ชันต่างๆ ได้เหมือนกับบนเว็บไซต์ สามารถเปิดปิดกล้อง เปิดปิดไมค์ share screen ดู Participant ดูแชทได้ เมื่อต้องการออกจากห้องวิดีโอคอลให้กดปุ่มสีแดง โดยข้อดีของการใช้แอปพลิเคชันคือ จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมาบนมือถือ ทำให้เราสามารถพูดคุยโต้ตอบในแชทได้อย่างทันที Feature Articles เป็นแหล่งรวบรวมเคสที่น่าสนใจ ที่ผู้ใช้งานสามารถนำเคสมาแชร์ให้กับเพื่อนๆทันตแพทย์คนอื่นๆ ได้อ่าน และเรียนรู้ไปด้วยกันได้ เคสแต่ละเคสที่ถูกนำมาแชร์ ผู้ใช้งานสามารถเข้าไปอ่าน รวมถึงแสดงความคิดเห็น หรือถามคำถามกับเจ้าของเคสได้ หากต้องการนำเคสที่เคยปรึกษามาแชร์เป็น Articles เพื่อให้ทันตแพทย์คนอื่นๆ ได้อ่าน ก็สามารถทำได้ง่ายๆ โดยเข้าไปในแถบ History Case กดเข้าไปในเคสที่ต้องการแชร์ โดยก่อนที่จะแชร์เคสทุกครั้ง ให้ตรวจสอบก่อนว่าเคสนี้ไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ป่วย หรือได้รับความยินยอมจากผู้ป่วยแล้ว จากนั้นให้กดปุ่ม Publish ที่มุมบนด้านขวามือ จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมา ให้เราเลือกชื่ออาจารย์ที่เคยขอคำปรึกษาในเคสนี้ จากนั้นกด Send Request ระบบจะทำการส่งข้อมูลไปยังอาจารย์ที่เราเลือก จากนั้นอาจารย์จะทำการตรวจสอบข้อมูล เมื่อเรียบร้อยแล้ว เคสที่เราเลือกก็จะไปอยู่ในหน้า Article ให้อัตโนมัติ